อ่ะมาดูคู่เอกครับช่อง True4U ผ่านตาชั่งเรียบร้อยแล้วอ่ะแนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับผมสู้ศึกซีทีไว้ไทยครับ
วันนี้เจอกับภูมิใจไทยนะ
ครับผม
ภูมิใจไทยก็มาแทนไม่ได้ว่าเราจริงๆเราต้องเจอกันนะเราก็ยังซ้อมอยู่ที่
ประกบเจอกันครับ ซีทีไว้ไทยครับผม
แถวแถวนวมินทร์นะ
ครับ
กี่วันซ้อมมา
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับมาเล่น2
ทำไม
อาทิตย์สุดท้ายครับ
วันนี้เวทร้อยเท่าไหร่
124ครับ
รอบที่แล้วร้อยเท่าไหร่
123ครับ
เหมือนลูกโป่งกันนะขึ้นขึ้นลงลงนะแต่วันนี้โอเคไหมน้ำหนักนี้
ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องบีบกันมากพอดีร่างกายนะ
ครับ
เราเป็นมวยสไตล์ยังไง
ก็บูครับ
แล้วเห็นไหมภูมิใจไทยก็ยังไงเขาหายไปแล้ว
ครับเขาก็มีลูกหนักแรงวิวไม้ซ้ายครับ
เขาก็หายไปหลายเดือนเหมือนกันนะวันนี้เราคิดว่าร่างกายเราน่าจะดีกว่าเขาไหม
ครับ อาจจะดีกว่า
น่าจะดีกว่านะเอาลูกสูงเท่าไหร่
160ครับ 165 เลย
น้ำหนักปล่อยๆ
เราตักไปปล่อย 11.2
สามฟอร์มหลังเป็นไงบ้างผลงาน
ก็ชนะพีรพัฒน์ชนะเพชรไทยแลนด์แล้วก็แพ้เพชรแสนแสบครับ
ล่าสุดใช่ไหมวันนั้น123เหรอ
ครับ123
วันนี้ขึ้นมาหน่อยนะไม่มีปัญหา
ครับ ไม่มีปัญหา
อ่ะเราคนจากจังหวัด
ชัยภูมิครับ
อ่ะฝากไว้กับเชียร์หน่อยชัยภูมิครับ
ก็ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นแรงให้ด้วยนะครับผมก็ทำเต็มที่ทุกไฟต์แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีน้องชายครับผมสวัสดีครับ อ่ะมาดูคู่เอกในรายการครับมาแล้วครับอ่ะแนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องชาย
ครับสวัสดีครับผมภูมิใจไทยประกอบสุรินทร์ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
124 ปอนด์ครับ
เป็นไงเหยียบตัวชั่ง
ครับก็
ขาดนะต่อให้เขา1
พอดีครับขาด
ปอนด์ได้เลย
นี่นะ
แล้วเวทนี้เราเคยชกมันใหญ่ไหมรู้สึกมันมาขาด
พอดีครับเวียนนี่ก็ หยุดไปนานนะครับ
ไปรักษาตัวร่างกายตัวนี้ร่างกายสภาพร่างกายเป็นไงบ้าง
เต็มร้อยครับ
ซ้อมอยู่ไหนอ่ะ
ดูพีเคครับ
โอ้ยมันซ้อมอยู่วีเคแรกๆนี่หนักแล้วนะ
ครับ
คนที่มาอยู่วีเคแรกๆมันจะปรับไม่ได้ตัวนี้ปรับได้ยังมาอยู่กี่เดือนแล้ว
ได้แล้ว มาอยู่ได้ประมาณ20 วันครับ
20 วันนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
62ครับ
ปีนี้อายุ
21 ปีครับ
เราประเภทมวยยังไง
มวยเตะขาต่อยหมัดครับ
แต่ขาต่อยหมัดวันนี้คู่ต่อสู้เห็นไงเห็นพี่เขาไหมเขายังไง
ก็
เปิดเกมแน่
ครับ
เขาเดินประเภทเดินบูเดินชนนะ
ครับ
เจอของแข็งอีกแล้ววันนี้
ครับ
เราชกล่าสุดไว้เดือนไหน
เดือนมีนาครับ
มีนานะก็ครึ่งปีได้นะ
ได้ครับปีได้
ได้นะ เราเป็นมวยทุกอย่างเราเห็นเขาเห็นมันเห็นพี่เห็นพี่เขาแล้วมันยังไงนะ
ครับ ครับก็ พี่เขาแข็งครับ
วันนี้ร่างกายไม่มี สะดุดผมไหมเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีครับ
คุมไหมน้ำหนักนี้ต้องคุมไหม
ก็คุมประมาณ4 โลครับ
4 โลก็ไม่เยอะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ของแฟนคลับสุรินทร์นะวันนี้
ครับฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับจะทำให้ดีที่สุดเลยครับผมครับ
โอเคขอโชคดี